ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และสมาชิกทางช่องทีเด็ดมวยไทยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะประจำวันพฤหัสที่ 5 มิถุนายน 2568 มีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนิน ในศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียม ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for you 24 เวลา 18 นาฬิกา เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยล่วงหน้านะครับคู่มวยอาจ มีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนได้นะครับถ้าอยากจะได้ข้อมูลมวยดีๆอยากจะได้ทีเด็ดแบบพรีเมียมก็ add ไลน์ไปที่ @mt08 หรือเพิ่มเพื่อน ID ไลน์นะครับมีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย mt08 ท่านก็ไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆจะไม่พลาดทีเด็ดจากทีมงานทางช่องของเรานะครับคลิปนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะไปกันที่คู่ที่ 4 เลยนะครับระหว่างเจ้าแสนซนเอราวัณนักชกจากจังหวัดสงขลา 26 ปี 165 เซน ชกมวยมาแล้ว100 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ58 กิโล ฟอร์มล่าสุดก็ชนะคะแนนเจ้าเดชชัยยาพินดีคาดิมี่ แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าคิวทองนุ้ยสี่มุมเมือง และก็มาชนะทีโอยกที่ 4 ไอยาลากระเป๋าลิงกี้ คู่ชกของเจ้าแสนซนก็คือเจ้าพงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยว 26 ปี 163 เซนเป็นมวยจากจังหวัดนครราชสีมา ชกมวยไปแล้วว่าครั้งน้ำหนักไปปล่อย61 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์คุณมะจังหวัดระยองฟอร์มล่าสุดของเจ้าพงศิริก็ชนะทีโอยกที่ 3ยกมรกตวอสังประภัยแพ้คะแนนเจ้าเพชรไทยแลนด์อกิจเกษม แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าบินลาดินสอภูลสวัสดิ์ คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมแสนทนก็ซ้ายฝีมือเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนบูดุดันหัวจิตหัวใจดีกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยพอๆกันแต่ว่าห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ 7-8 เดือน ส่วนพงศิริก็ประเภทขวาฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรง กล้าแลกกล้าสวนเข่าในเหนียวแน่น ระหว่างซ้ายกับขวานะครับผมชอบนะครับชอบเจ้าพงศิรินะครับเพราะพงศิริเนี่ยชกอยู่สม่ำเสมอนะครับ ถึงแม้จะข้ามศึกข้ามสายมาก็ยังชอบพงศิรินะครับทีเด็ดฟันธงฟันธงไปที่เจ้าพงศิรินะครับแล้วก็มาต่อกันที่คู่ที่ 7ระหว่างเจ้าสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิม 24 ปี 165 เซนเป็นมวยจากนครราชสีมาชกมวยมาแล้ว100 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ52 กิโลฟอร์มล่าสุดของเจ้าสั่งฟ้าก็แพ้คะแนนกระดูกเหล็กอจริยะที่วันลุม ที่RWS แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าดอกไม้ไฟบอรุ่งโรจน์แพ้คะแนนฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิม คู่ชกของเจ้าสั่งฟ้าก็คือเจ้าเพชรเตชินบางแสนไฟขับ18 ปี 168 เซนเป็นมวยจากจังหวัดศรีสะเกษชกมวยมาแล้ว50 กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ55 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายบางแสนไฟขับ ฟอร์มการชกของเจ้าเพชรเตชินก็แพ้ทีชนะทีโอยกที่ 5หลานย่าโม แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าบิ๊กบอสระนองมวยไทยแพ้โยยกที่3เพลงเอราวัน คู่นี้นะครับสั่งฟ้านี่กระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยดีกว่าวันนี้ตอมหนัก1 ปอนด์นะครับให้กับเจ้าเพชรเตชิน สั่งฟ้าก็จังหวะฝีมือครบเครื่องได้รูปร่างช่วงชก แต่ตั้งรับจับทางเพชรเตชินก็มวยขวาฝีมือกล้าแลกกล้าสวนหัวจิตหัวใจดีนะครับคู่นี้นะครับผมยังชอบกระดูกนะการผ่านมือเจ้าสั่งฟ้านะครับ ผมว่ากระดูกนี่ช่วยได้นะครับทีเด็ดฟันธงที่เจ้าสั่งฟ้านอนวัดยิมนะครับ ถึงแม้ต่อน้ำหนักก็ยังดูดีกว่านะครับ ชอบไปที่เจ้าสั่งฟ้าคู่ที่8มาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมือง19 ปี170 เซนเป็นมวยจากจังหวัด เพชรบูรณ์ชกมวยมาแล้ว60 กว่าครั้งฟอร์มล่าสุดของเจ้ามาลัยทองก็ชนะคะแนนภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ท แพ้คะแนนเหนือพยัคฆ์วสังประภัยชนะคะแนนโฟวิลมรัตนบัณฑิตคู่ชกของเจ้ามาลัยทองก็คือเจ้ายอดกล้าพอวิเศษยิม21 ปี115 เซนเป็นมวยจากจังหวัดอุทัยธานีชกมวยมาแล้วก็60 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ56 กิโลฟอร์มล่าสุดของเจ้ายอดกล้าก็ชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นรวัฒน์ยิมแพ้โฟวินมรัตนบัณฑิต2 ครั้งซ้อน คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกม มาลัยทองก็เพศซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงยอดกล้าก็ซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงมาลัยทองนี่ห่างหายมา 3-4 เดือนยอดกล้าก็ชกอยู่สม่ำเสมอคู่นี้นะครับ ชอบไปที่เจ้ายอดกล้านะครับฟันธงที่เจ้ายอดกล้านะครับแล้วก็คู่ที่9นะครับ ป้องกันแชมป์พายทีวีนะครับระหว่างเจ้าเฉียบขาดปอพงสว่าง28 ปี118 เซนเป็นมวยจากจังหวัดหนองบัวลำพู ชกมวยมาแล้วก็ประมาณ100 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ64 กิโล ฟอร์มล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งต่อสู่รัฐชนะคะแนนพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ชนะคะแนนเจ้าคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองคู่ชกของเจ้าเฉียบขาดก็คือเจ้ามังกรเหล็กเปิ้ลนคร18 ปี175 เซน เป็นมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมวยมาแล้ว100 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ61 กิโล เที่ยวนี้ย้ายที่ฟิตซ้อมไปซ้อมอยู่ที่ค่ายบางแสนไฟท์คลับฟอร์มล่าสุดของเจ้ามังกรเหล็กก็ชนะคะแนนเจ้าพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์แพ้คะแนนเจ้าเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์แล้วก็เสมอกับเจ้าเดชชัยยาเพชรยินดีคาเดมี่คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกม ความน่าจะเป็นของเกมนะครับ เฉียบขาดก็เพศเปิดเกมมาต้นๆเตะขาต่อยหมัดจ่อยางบูดูดันส่วนเจ้ามังกรเหล็กก็เพศเข่าในขวางหน้า ตั้งรับจับทางนะครับคู่นี้ผมชอบหัวจิตหัวใจนะครับของเจ้าเฉียบขาดนะครับทีเด็ดฟันธงฟันธงที่เจ้าเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับแล้วก็ทีเด็ดติดดาวผมนะครับคู่แรกนะชอบที่เจ้าพงศิริ คู่ที่2ชอบที่เจ้าสั่งฟ้าคู่ที่3ชอบที่เจ้ายอดกล้าแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับชอบที่เจ้าเฉียบขาดนะครับ อย่าลืมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยล่วงหน้านะครับคู่มวยอาจมีเปลี่ยนมวยแถนมวยถอนได้นะครับ ถ้ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนกระทันหันผมก็จะอัปเดตไปทางช่องของเรานะครับ เพียงท่านแอดไปที่ @mt08 นะหรือเพิ่มเพื่อน ID Line นะมีแอดอันหน้าแล้วก็ตามด้วย mt08 นะครับท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆ จะไม่พลาดการอัปเดตคู่มวยในแต่ละวันจากทีมงานทางช่องของเรานะครับ วันนี้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะจากลาไปเลยครับสวัสดีครับ